ครับผม สวัสดีจ้า อย่ามัวแต่ซดก๋วยเตี๋ยวนะครับขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เพลงนี้ร้องกันได้อยู่แล้วนะครับเพลงคุ้นเคยนะฮะ เมื่อก่อนไม่เคยสนใจ ในสิ่งที่ทำพลาดพลั้งไป ไม่เข้าใจ หัวใจ ของเธอ เมื่อก่อนไม่เคยรับฟัง ทำทุกทางให้เธอจากฉันไปไกล แล้วก็เพิ่งเข้าใจเมื่อเสียเธอ สิ่งเดียวที่เหลือ คือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเราสองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังเอาไว้ แม้จะสายเกินไป ก็ยังรักเธอ ท่อนต่อไปช่วยร้องหน่อยนะ โอกาสที่ทำเสียไป ทุกสิ่งที่ทำพลาดพลั้งไป วันนี้พอเข้าใจ ได้ดี ถ้าหากจะมีหนทางทำให้เธอเข้าใจสักวินาที พร้อมจะเสียทุกอย่างให้เธอไม่ไปเอาช่วยร้องหน่อยสิ่งเดียวที่เหลือ ยังไงต่อ สองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังไว้ แม้จะสายเกินไป ก็ยังรักเธอ โอ้นี่ดีใจนะผมได้มางานอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อยากจะลงไปนั่งซดก๋วยเตี๋ยวด้วย เอาขอดูมือหน่อยใครน่ารักรู้ตัวว่าน่ารักชูมือขึ้นมาแล้ว เด็กนักศึกษานะฮะ เลขเข้ามา เอาสุดท้ายช่วยร้องดังอีกรอบว่า สิ่งเดียวที่เหลือคือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเราสองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอฟังไว้ แม้จะสายเกินไป ก็ยังรักเธอ สวัสดีจ้าตัวเอง ขอบคุณครับ